สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วันสำคัญทางศาสนาที่มีมายาวนานมากๆเลยนะคะ วันสำคัญนี้คือ วันมาฆบูชา เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชา แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันมาฆบูชาคือวันอะไร และมีความสำคัญอย่างไร เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์ มาฆ มาฆบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์
ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา ความหมายของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ความสำคัญของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามมีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมายกัน พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์และเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ที่มีองค์ประกอบสำคัญสี่ประการเราเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตนั่นเองนะคะเด็กๆ ฉะนั้นวันจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้ หลังจากที่เราได้รู้ถึงความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชากันไปแล้ว เรามารู้จักพุทธประวัติของพระพุทธเจ้ากันนะคะ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะและพระนางสิริมหามายา พระพุทธเจ้าประสูติในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ณ สวนลุมพินีวัน ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล เมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี เสด็จออกผนวช และมีพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนเคยไปเวียนเทียนที่วัดกับคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ แต่เด็กๆที่ไม่เคย วันนี้คุณครูก็มีคลิปการเวียนเทียนมาให้เด็กๆดูกันด้วยค่ะ การเวียนเทียน ขณะที่เราเดินรอบโบสถ์นั้น เราต้องตั้งจิตใจให้สงบ พร้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณ จนกว่าจะครบสามรอบ ต่อไป เรามารู้จักกับการเวียนเทียนกันนะคะ การเวียนเทียน การเวียนเทียนคือการเดินเวียนรอบปูชนียสถานสำคัญเช่น อุโบสถ วิหาร หรือพระพุทธรูป เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยในวันสำคัญต่างๆ โดยใช้เทียน ธูป และดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชา ถือไว้ในมือแล้วเดินเวียนสามรอบ สิ่งที่ใช้ในการเวียนเทียน เด็กๆรู้ไหมคะว่า สิ่งที่เราใช้ในการเวียนเทียนคืออะไร ใช่แล้วค่ะ กรวยดอกไม้ สวยดอก หรือกรวยดอกไม้ คือหนึ่งในเครื่องสักการะบูชาของชาวล้านนาที่มีมาแต่เนิ่นนาน คือกรวยใส่ดอกไม้ เพื่อนำไปวัดบูชาพระ หรือใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ด้วยการถือกรวยดอกไม้ไว้ในมือ ก่อนจะเดินรอบอุโบสถสามรอบ ต่อไป เรามาดูกิจกรรมที่ทำในวันมาฆบูชากันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง กิจกรรมที่ทำในวันมาฆบูชาคือ การทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ฟังธรรม การปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เรา การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์ การนั่งสมาธิเพื่อทำให้จิตใจเราสงบ และสุดท้ายการเวียนเทียน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักความหมายและความสำคัญและกิจกรรมในวันมาฆบูชากันไปแล้ว วันมาฆบูชานี้เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญที่วัดกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย